ดันไป ดันไป ดันไปดิ เฮ้ย ไม่รู้วะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรู้แล้ว โอเค เฮ้ย เอาเอาตัวบิน เอาอ๋อ อยู่นี่ ไป โอเค <laughs> ไปด้วยกันนะ เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ด้วยจริงๆ
โอ้ย ไม่ต้องถ่ายหรอก พี่มีเป็นคลิปเลย ต้องต้องเนี่ยต้องบีบเงี้ย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ บีบมา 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 เอ้ย เอ้าเหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
อ๋อ
เกตไหม
เกลียดแม่งชนแม่งจบๆไป
ไปไหนแล้ววะ
อ่ะอันนี้มาแล้วมาแล้วได้แล้ว
เอ้า
เอาไปดิครับรออะไรประตูเนี้ย
เอ้ยเฮ้ยพุ่ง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 เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยพุ่งเฮ้ย
ไปที่หลุมศพไปที่หลุมศพ
พุ่งเลย
พาไปหลุมศพพาไปหลุมศพ
โอเค
หลุมศพไปไหนวะ
ผมตก อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ต้องต้องไปตรงนู้นไปไปตรงนี้ได้หรอวะไม่ได้โอเค เนี่ยนั่นไปเลย โอเค
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วก็
ไอ้
กดเป็นลมกลุ่มไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้ว
ลงไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
เอ้านึกว่าจะออกไม่ได้แล้ว
ไปไปไปดันดันไปหน่อยดันไปหน่อย ดันไปหน่อยเออนั่นแหละสวย เอาเอา
เอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วไปได้ยังไงวะน้า
เหี้ยแต่นั่นบอยทะลุ
โอ้ยดันยากดันเย็นอ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ย อ่าเริ่มเริ่มเอ้ยเริ่มได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยทีมเวิร์กจัดทีมเวิร์กจัด
ติดของอย่าติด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 
โอเคต้องไวๆเลยตรงนี้ต้องไวปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคนี่ไงได้แล้ว โอเค
อืมถึงนะถึงนะท่านบอยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่งบ้าน
นี่บ้านอยู่ข้างหน้านี่เอง โอเค โอเค ดันดันมาหน่อยนั่นแหละโอเคปึ๊บ ปึ๊บ ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ด
ปากเป็นลมเป็นลมเป็นลมกดเป็นลม
เดี๋ยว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 ต้องต้องใกล้ๆดิต้องใกล้ๆดันดันดันมากกว่านี้หน่อยนิดนึงนะ
ดันไปนอนบนบนนั่น
เออนั่นแหละเออตรงนั้นแหละ โอเคนอนนอนอย่างสบายนะไททันบอย
โอ้โหอันนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะถ้ามันมีแล้วก็
ไหนคนสิคนสิ
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยอมตะ
กูอมตะ ไป
โอเค
สองคนเลย
ไอ้เหี้ยกูก็โดนด่าแน่โดนด่าแน่แน่ ดิวเราโดนด่าแน่แน่ เราโดนด่าแน่ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ปัญปัญหาคือตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
แล้วไปยัง
ทำยังไงวะ
เฮ้ยแล้วไอ้คนนั้นน่ะ
อ่ะ
หายไปไหนอะ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ ปุ๊บเอ้า
เอา
พี่พี่
สวย
มันพี่ว่าพี่ว่าพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วดิว เราดีฟได้ไง
อ่ะ
ปึ้งเอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่างไวเลย
เอาใหม่ เอาไอ้เหี้ยเลยอุ้ยเล็งยากเลย
สวย พวกนี้แม่งสไลด์ เฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัว
โอเค
ที่มันเข้าไปมันมันไม่ได้ขึ้นไปนะมันแค่วาร์ปไปเลยอะ เนี่ยตรงมุมเนี้ยมุมเนี้ยมุมด้านบนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เอา
เฮ้ย
ปัญปัญหาคืออะไรรู้ป่ะถ้าถ้าตัวขยับว่าไรอ่ะไอ้เหี้ยเราดีแล้วนะจริงๆเราเราย้ายฟาร์มเลยนะเก็บป่ะ
เข้าไปวะ อืม โอเคโอเค
เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเข้าไปแล้วเรียบร้อย
งั้นก็ไปอยู่รวมกับไททันบอยเลยแล้วกันนะ
ไปไปอยู่กันหลุมศพ
กูว่านะมีลงกลุ่มดราม่าไม่ก็กลุ่มเดลเดอร์หลักนี่แหละ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยละพี่พี่ได้ละ โอเคเรียบร้อย มา อ๋อมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคโอเค โอเค โอเค โอเคโอเค
ไปไปลงกลุ่มเลย
ครับไม่ไม่ต้องลง นี่แหละโอเคงั้นก็
เออเป็นเป็นลมเออ
เออโอเคสวยสวยสวยงั้นเดี๋ยวเราไปฝั่งนั้นกันต่อเนาะ เราดูซิว่า ถ้าไม่มีเราก็ย้าย ถ้าย้ายเราก็รอด ตกไม่เสร็จสักทีอ่ะ
ผมว่ามันเขาน่าจะเพิ่งตกป่ะ แม่งก็อยู่จอเนี่ย คนนี้เขานอนนอนกี่โมงดีวะ
เออ เอองั้นเอางี้แป๊บนึง
นู่นใบบัวใหญ่
ไอ้บัวใหญ่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค
ใครวะเนี่ย
สามไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าใครตั้งแต่แรกแล้วจัดไป เฮ้ยแต่สักพักแบบจุดขึ้นมานี่คือหรือว่าขยับอะไรขึ้นมาดิวดูดีๆนะ
สวัสดีครับแล้วก็หนี
หนีเลยหนีอย่างเดียวดิว
ต้องต้องต้องเข้าไปโอเค
โอเค มันจะมีใครแบบจับเราไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหตกใจพิมพ์ไอ้เหี้ย
ฮะ
ไม่พี่ตกใจสะดุ้งเลยเมื่อกี้นึกว่าแบบนึกว่าคนนี้พิมพ์ไว้ที่ไหนนะไม่ใช่โอเค ในแชทไง
โอเค
แชทรวมไง
อ๋อ
โอเค
อ่ะไปถ่ายรูปเก็บไปก่อน
<laughs> อย่าตื่นนะ ปัญหาคือกลัวตื่น
อืมอุ้ยเอาเหี้ย
อ่ะ อ่ะประมาณอย่างนี้นะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
นี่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  อ่าไงเริ่มมีการพัฒนาการ
เรียบร้อย ชูไม่ได้
อ่ะ พี่ได้เลยอ่ะอ่ะนี่นี่นี่เอออย่างเงี้ยเออเอ้ยเอ้ยได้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  <laughs> โอ้
เหี้ยอะไรวะ
โคตรเซียนอะโคตรเซียนอะโคตรเซียนอะ
อ๋ออ๋อ
โอเค โอเค
เรียบร้อย
โอเคก็เรียบร้อยนะ แต่ก็มีแค่ไก่อันดับหนึ่งกับ เราต้องเราต้องเราต้องเหมาหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไก่อันดับหนึ่งไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอา อันนี้หนึ่งเก้าหนึ่ง เออโอเคโอเคโอเค หรือว่าเราแกล้งเนียนแบบเฮ้ยกลัวตกปลานะ
ใช่เราต้องแกล้งเนียนๆนะไป
เออใช่ใช่ใช่ สวยได้ละ
เรียบร้อย
ใกล้ละดิโอเค โอเค
แล้วดูชื่อชู เออไปไหนนะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอตัวเป็นขาว
เฮ้ย โหเราได้กี่คนเนี่ยวันเนี้ย
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปนั่งนับเอาใน screenshot แล้วกันนะ น่าจะสิบน่าน่าถึงสิบอยู่
อ๋อสิบพอดีโอเคงั้นก็ ฝันดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่